เมนูของเด็กๆวันนี้นะคะ ก็จะมีไข่ต้ม ไข่ต้มเนี่ยก็มีเป็นของพี่ฝนนะคะ แล้วก็เป็นของน้องแมว พอดีวันนี้แม่อ้อมคุยกับแม่เอ๋แม่เอ๋บอกว่าชัชชาติชอบกินไข่ต้มแม่อ้อมก็เลยถามว่าเอ๊ะแมวกินไข่ต้มได้ด้วยเหรอแม่เอ๋บอกได้สิ กินแล้วดีด้วยนะแม่อ้อมก็เลยปกติแม่อ้อมจะต้มให้แค่พี่ฝนกินคนเดียวนะคะ แต่คราวนี้ก็เลยเดี๋ยววันเนี้ยแม่อ้อมจะให้น้องแมวกินด้วย ก็คือมีไข่ต้ม แล้วก็จะมีไก่นึ่งนะคะ แล้วก็จะมีแครอทของพี่ฝน เครื่องน่ารักมากค่ะ อันนี้แม่อ้อมซื้อมาจาก Lazada ก็ มัน 99 บาทหรือ 98 บาทเนี่ย แล้วก็ค่าส่งประมาณ 20 กว่าบาทก็ร้อยนิดๆ ใช้คุ้มมากเลยค่ะ ก็คือต้มไข่นะคะ นึ่งปลา นึ่งปลา นึ่ง ไก่ แต่ว่าไม่ได้ชิ้นใหญ่นะคะ คือถ้วยเล็กๆนะคะ แล้วก็นึ่งผัก ก็ ใช้เครื่องนี้ตัวเดียวเลยค่ะ อันนี้แครอทก็คือเป็นของพี่ฝน แม่อ้อมก็จะนึ่งให้พี่ฝน แล้วก็ถ้าเป็นสดๆแม่อ้อมก็จะให้น้องต่าย เนาะก็คือแครอทก็จะเป็นพี่ฝนกับน้องต่ายแบ่งกันนะคะ เนี่ยชิ้นเล็กๆเนี่ยแม่อ้อมก็จะให้กระต่ายประมาณตัวละ 2-3 ชิ้นแค่นั้นไม่ได้ให้เยอะ แล้วก็ไม่ได้ให้ทุกวันนานๆให้ทีหนึ่งนะคะ น้องต่ายเพราะแม่อ้อมไม่ค่อยให้กินผักสดแต่ว่านิดๆหน่อยๆกินได้คือต้องหั่นเป็นรูปแบบนี้ให้เด็กๆ อันนี้ก็จะเป็นสันในไก่นะคะ แค่2ชิ้น แค่2ชิ้นนะคะแม่อ้อมก็ให้น้องแมวกิน นึ่งเสร็จแล้วก็มายีเป็นชิ้นเล็กๆเหมือนที่เห็นแล้วก็ให้น้องแมวกินแต่วันนี้ก็คือพิเศษหน่อยก็คือเขาจะได้ผสมกับไข่ต้ม นะคะ วันนี้ให้ผสมกับไข่ต้ม ก็ ลองดูซิว่าเขาจะติดใจกันไหม อันนี้พอต้มเสร็จใช่ไหมคะ พอต้มเสร็จแม่อ้อมก็จะเอามายีให้มันเป็นฝอยๆนะคะ เขาจะชอบกินกันมาก ช่วงนี้แม่อ้อมไม่ได้ให้กินอาหารเปียก ถ้าหากวันไหนแบบฉุกเฉินแม่อ้อมไม่ได้ทำหรือว่าไก่ไม่มีหรือไม่ได้ซื้อแม่อ้อมถึงจะให้กิน แต่ปกติแม่อ้อมจะให้กินแบบนี้ ประหยัดด้วยแล้วก็มันดีต่อสุขภาพมากกว่าที่จะไปกินอาหารเปียกเยอะๆ แม่อ้อมก็เลยเอาแบบนี้ก็แล้วกัน ก็เลยเดี๋ยววันนี้จะให้กินพร้อมกับไข่ต้มค่ะ แป๊บเดียวเองเดือดแล้วเห็นไหมคะ แค่แป๊บเดียวเองเนี่ยแค่แม่อ้อมเดินไปล้างไก่ก็เดือดแล้วอะแต่ว่ารออีกสักพักหนึ่ง นี่นะคะ คือไก่ หลังจากที่แม่อ้อมยีเสร็จแล้วแล้วนี่ก็คือไข่ขาวนะคะ อันนี้คือไข่แดง นะคะแม่อ้อมก็จะคลุกไปนะคะ ไข่แดงกับ ไก่นะคะ แล้วก็ไข่ขาว ที่หั่น ค่อนข้าง ละเอียดแล้ว แล้วก็ น่ากินนะเนี่ยท่าทางมันจะอร่อยนะคะท่าทางมันจะอร่อยอยู่ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าพวกนางจะกินกันขนาดไหน นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้ว ก็จะมี ไก่สันในไก่2ชิ้นนะคะ แล้วก็มีไข่ต้ม1ฟองแค่นั้นนะคะ ก็ท่าทางมันจะอร่อยนะคะ ท่าทางมันจะอร่อยอยู่ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ลูก มาแล้ว พี่เมฆ พี่เมฆลงมาลูก พี่เมฆเร็ว พี่เมฆครับ ไม่เคยได้กินไข่ อ่ะ พี่หมอกเดินหนีอ่ะ โอ้ ตายแล้วลูกแม่อ้อมไม่ชอบไข่เหรอเนี่ย ให้ลุงเดินหนีค่ะ มันมีกลิ่นคาวไข่ ทำไมล่ะลูก เดี๋ยวผม <laughs> เอาลุงไม่กิน ฟ้ากินค่ะ ไอ้ฟ้านี่กินเก่งมาก เอาพี่เมฆหนีอีกคนนึงละ เอา ตายละ เอาละสิ ของดีมีประโยชน์ลูกแม่อ้อมไม่กินไข่ โอเค ถ้าเกิดว่าเขาไม่กินไข่นะคะ แต่ทิ้งไว้ก่อนละค่ะ เดี๋ยวเขาก็คงกินกัน เจ้าฟ้ากิน อิ่มหนำสำราญไปคนเดียวเลย หนีกันหมดเลยอ่ะ โอ้ย ตาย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  ผิดหวังอีกแล้วค่ะ ใครก็สู้พี่ฝนแม่ไม่ได้เนาะคะ พี่ฝนแม่กินทุกอย่างที่ขวางหน้า ใช่ไหมครับ พี่ฝนครับ ใช่ไหมครับ พี่ฝนครับ กินทุกอย่างที่ขวางหน้าค่ะ อะไรก็กินหมด อะไรก็กินหมดแหละ ให้อะไรก็กิน ใช่ไหมฝน ฝนครับ เอาฝนครับ เนี่ยได้ทำหน้าทำหน้า ฝนครับ <laughs> วันนี้มีแครอทกับไข่ต้มนะลูกนะ เมื่อเช้านี้แม่อ้อมให้กินอาหารเม็ดอย่างเดียวไม่มีอะไรเลย ถอนหายใจค่ะ แล้วก็แบบ เซ็งๆอะถอนหายใจแบบฟิตฟัดฟิตฟัดแล้วก็แบบไม่อยากจะกินอะเสร็จแล้วก็ต้องฝืนใจกินเพราะไม่มีอะไรจะกินไงแม่อ้อมให้กินแต่อาหารเม็ดอย่างเดียว แล้วไม่มีขนมไม่มีอะไรด้วยนะวันนี้ไม่ได้ให้อะไรเลย ว่าอะไรเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่อ้อมไปซื้อผลไม้ให้สักหน่อยนึง พรุ่งนี้แม่อ้อมไปซื้อแก้วมังกรให้ดีกว่าสักลูกหนึ่ง โอเคไหมพี่ฝน ลูกหนึ่งก็กินไป 2-3 วันแล้วค่ะ ใส่ตู้เย็นไว้ เรื่องขนมพวกขนมคงขนมเค้กนี่ของโปรดเลย แต่ให้กินบ่อยๆไม่ได้นะลูก แม่กินคนเดียวได้ พี่ฝนห้ามกิน เดี๋ยวตอนเย็นแม่อ้อมให้นะครับ พี่ฝนครับ อย่าว่าแต่แมวเลยค่ะ ขนาดน้องต่ายเองก็บางตัวก็ไม่กินเหมือนกันนะคะ บางตัวอย่างมารุเนี่ยก็จะไม่กิน ผักหรือขนมอะไรเลยทั้งสิ้นนะคะ มารุนี่จะไม่กินเลย มารุจะกินแค่อาหารเม็ดกับหญ้าแห้งเท่านั้น อย่างอื่นมารุจะไม่กิน กล้าไหม กล้าที่จะโดดลงมาไหมแม่ถามว่ากล้าไหมหมอกกล้าไหม กล้าไหมฮะลุง ฟ้าแม่ตีผัวเลยนะแม่ตีผัวเลยแม่ตีผัวเลยนะ กล้าจะลงไหมเพราะฉะนั้นก็บังคับเขาไม่ได้เขาไม่ชอบกิน แต่ลุงเนี่ยไอ้ฟ้าเนี่ยจะชอบกินอาหารประเภทนี้มากๆแต่สามลิงเนี่ยจะไม่ค่อยชอบอะไรที่มันแปลกๆกินอาหารเม็ดขนาดอาหารเม็ดนี่แม่อ้อมยังต้องให้กิน มารวยผสมกับ แม็กซิม่าก็คือผสมมารวยนิดนึง นะ กล้าไหม แม่ถามว่ากล้าไหม ตีไหมแม่ตีเลยนะ ฟ้ากินใหญ่เลยค่ะ ยังไม่เลิกเลย พี่หมอกครับ พี่หมอกจอมขี้บ่นครับ ก้มลองดูพื้นเนี่ย <laughs> อุ้มไปได้บ้านจริงๆไม่เอากลัวกลัวมาก น้องสาวไม่อ้อมมาบ้าน ทุกตัวจะไปนั่งจ้องเขม็งคือ <laughs> คนแปลกหน้ามาบ้านไม่ได้ค่ะจะแบบเขม็งเลยอะเขม็งเลย กลัวกลัวคน <laughs> หมอกมากินด้วยแล้วเมื่อกี้หมอกไม่กิน บางทีเดี๋ยวกินน่ะ เมื่อกี้ร้อนๆอร่อยจะตายไม่กินกินตอนเย็นชืดแล้วพี่หมอกนี่ <laughs> ดูทำหน้า เนี่ยกินไหมครับพี่ฝนกินไหมครับ พี่ฝนกินไหมครับเนี่ยของพี่ฝนเนี่ยของพี่ฝนเนี่ยกินไหมครับ ของชอบค่ะมีหรือจะไม่กิน ของชอบมีหรือจะไม่กินเมื่อกี้ของน้องแมวก็ เขาก็กินกันจนหมดนะคะของน้องแมวกินกันจนหมด ก็ พี่หมอกกับฟ้าแหละกินกันจนหมดนี่ยังร้องอีกนะกินหมดแล้วยังจะมาร้องเรียกแม่อีกนะพี่ฟ้า เมื่อกี้นี้พอดีเจออาจารย์คนแถวบ้านนะคะที่เขาเห็นหลบฝนครั้งแรกแล้วก็ซื้อหมูให้หลบฝนกินคนเดียวเลย4ไม้อะ นั่นแหละแกก็บอกว่าอ้วนเนาะเลี้ยงจนจะเป็นหมูแกว่าอย่างนี้นะแล้วแกก็บอกว่าวันนั้นน่ะเห็นเดินออกมาก็เลยทักหน่อยเดียวเดินกลับเข้าบ้านเลย แกก็บอกว่าอ้วนกว่าเดิมเยอะเลย เจอครั้งแรกหุ่นสวยเลย <laughs> เห็นไหมคะเนี่ยเลือกกินแครอทก่อนเห็นไหมเห็นไหมฝนกินแครอทก่อนเห็นไหมคะแครอท กินแครอทกับไข่ต้มแล้วมากินอาหารเม็ดที่หลังเมื่อเช้านี้เซ็งไงไม่มีแครอทไม่มีอะไรเลยไงกินอาหารเม็ดเปล่าๆชอบกินผัก เดี๋ยวต้องดูว่า จริงๆแม่อ้อมก็อยากให้เราฝนกินผักเยอะๆนะ แต่แม่อ้อมให้เขาไม่เยอะไง ร้องทำไมน้องร้องทำไม เดี๋ยวจะตีน้องนะ